นะครับ เราจะไปที่เด็กละอาจารย์คิดว่าแล้วเด็ก จะทำยังไงจะให้ใช้หลักเนี่ยอาจารย์ เอาง่ายๆเอามุมกว้างก่อนนะกว้างก่อนว่าเด็กจะทำยังไงให้มันเกิดเศรษฐกิจพอเพียง
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะคือวันนี้ต้องขอบพระคุณ ท่านอาจารย์เปาอย่างสูงที่สุดเลยนะคะเพราะว่า คือมันงงมาตลอดอะค่ะงงมาตลอดเลยว่าเอ๊ะมันคือการวิจัยจริงๆแล้วมันเหนื่อยยากมากถึงขนาดครูล้มในโคลนอะ คือทำนาไม่เป็นเหมือนกันแล้วก็ไปทำกับเด็กอะค่ะ เอ๊ะทำยังไงดีก็ปรากฏว่าวันนี้เกิดแรงอ๋อคือแล้วมันเป็นวิจัยหลายชั้นเหมือนที่อาจารย์เปา อธิบายแต่ถ้าเอานาไปลงลึกในเด็กนะคะก็คิดว่าจะต่อยอดโดยการ ที่ในนามันมีแหล่งเรียนรู้มากมายในนานี่นะคะอันดับแรกที่สำคัญที่สุดคือหอยเชอรี่ค่ะมันมากัดกินต้นข้าวแล้วก็เด็กเนี่ยพอไปเห็นแล้วเด็กจะชอบไข่หอยเชอรี่ตรงนั้นเลยค่ะให้เด็กวิจัยเลยเด็กกระตุ้นเลยคือครูต้องกระตุ้นเด็กสนใจไหมทำไมไข่เชอรี่มาจากไหนเฮ้ยแล้วเรามันขยายพันธุ์ยังไงอะลูกแล้วมันเกิดยังไงเด็กก็จะเกิดตั้งคำถามแล้วเด็กก็จะได้มุมมองของตัวเองว่าอ๋อฉันจะวิจัยหอยเชอรี่ล่ะฉันจะวิจัยเรื่องปูล่ะปูที่มากัดต้นข้าวแล้วก็จะไปหาวิธีการต่างๆแล้วให้สนใจทำไมลูกจึงสนใจเรื่องปูและทำไม ผักที่อยู่ที่มันขึ้นในนาเนี่ยเป็นยังไงนักเรียนก็จะเริ่มตั้งโจทย์ตัวเองได้นะคะหลังจากตั้งโจทย์ได้นักเรียนครูก็กระตุ้นโดยการเอาหลักพอประมาณแล้วลูกรู้แค่ไหน นะคะลูกรู้แค่ไหนล่ะที่จะให้ทำหอยเชอรี่ไม่รู้ค่ะคุณครูแล้วลูกจะไปหาความรู้จักตรงไหนบ้างไหนลูกกลับบ้านคือที่โรงเรียนนี่นะคะการบ้านไม่เคยอยู่ในหนังสือค่ะอาจารย์การบ้านก็คือแหล่งเรียนรู้ที่ตัวเองไปแล้วก็กลับมาเขียนกลับมาวาดภาพประทับใจกลับมาเขียนเรื่องจากนาก้อนนี้แหละค่ะก็กลับไปถามผู้ปกครองสิลูก ว่าเป็นยังไงนี่ก็คือกระบวนการต่อยอดวิจัยในเรื่องพอประมาณแล้วก็ภูมิคุ้มกันก็คือผู้ปกครองของตัวเองแล้วอาจจะเป็นปู่ย่าตายายคุณธรรมก็จะเกิดขึ้นทันทีค่ะว่า นักเรียนเนี่ยได้เข้าไปนอนในตักปู่ย่าแล้วนอนเฝ้าเล่านู่นเล่านี่ค่ะคุณธรรมก็จะเกิดความอบอุ่นในครอบครัว ตรงนี้นะคะแล้วก็ความรู้ก็จะเกิดขึ้นทันทีว่าอ๋อหอยเชอรี่เนี่ยเขาขยายพันธุ์ด้วยการที่ เขาไปไข่ เป็นก้อน แล้วจะทำยังไงก็หลังจากนั้นนะคะก็มีเหตุผลว่าทำไมเด็กก็จะหาเหตุผลเอาเองพอกลับมาที่ในห้องเรียนก็จะร่วมกัน แชร์ความรู้กับเพื่อนกับคุณครูนะคะ ตรงนี้ได้ไหมคะอาจารย์ที่คิดไว้ต่อยอดคือจริง
ก็เป็นประเด็นเปิดให้อาจารย์
ค่ะ